สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ที่ งานมหกรรมหนังสือ นะครับ ที่เซ็นทรัลชั้นสี่อุดรธานีฮอลล์นั่นเองนะครับ เอ่อวันนี้มีเมนูใหม่มาแนะนำนะครับ บอกก่อนว่านี่คือ Daily Life นะครับ <laughs> ไม่ได้ลงหลายวันมาก นะฮะวันนี้มีเมนูใหม่มาแนะนำนี่ครับ มันคือ เมนูที่มีชื่อว่า หมูฉีก น้องเพียวเอามาให้ รีวิว เอามาให้ชิมเป็นเมนูใหม่ของร้าน นะครับ นี่นะฮะ ก็ ข้างในจะเป็นเหมือนแบบเป็นเนื้อ อย่างนี้ แบบฉีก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 กันมา แบบนี้นะครับให้ดูใกล้ๆ นี่นะฮะแล้วน้องก็จะปรุงรสมาโอ้อันนี้มีแบบ ความมันความเอ็น นะครับแทรกแทรกแทรกเข้ามา กินดีฮะหอมมาก นะครับตอนนี้ นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้ นี่น้องคือทำมาให้ชิมนะยังไม่ได้มีขายนะเดี๋ยวผมแท็ก แท็กเชฟให้ ราคาก็ไม่แพงด้วยใครที่อยากกินแบบซี่โครงแบบ บาร์บีคิวแบบอเมริกันแท้ๆโดยแบบ ใช้เวลาในการอบแบบหกถึงเจ็ดถึงแปดชั่วโมงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมแท็กน้องให้ น้องรับออเดอร์ด้วย นะครับเดี๋ยวนี้มาชิม อันนี้ก่อนเมนูอะไรมันก็ไม่บอกนะมันบอกว่าเป็น เหมือนหมูฉีกแค่นี้เอง นะฮะลองเลยนะ อืม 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 มีความ เค็มๆ หวานหวาน เหมือน เหมือนอะไรวะ แล้วก็แบบมีความแบบกลิ่นเครื่องเทศนะครับ อืม แต่ตัวหมูนี่ชุ่มฉ่ำไม่แห้ง เห็นไหม ชุ่มฉ่ำไม่แห้งนี่ แล้วแบบอบมาได้กำลังดีเลย นะครับก็ถ้ากินเป็นมื้อเช้า ได้นะจะดีมากแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยถ้ามีซอส เอ่อมายองเนสนะครับจะจะดีมาก อืม อืมรสชาติ แบบ เหมือนเคยไปกินอยู่ไหนวะ แต่ไม่ได้ไม่ใช่อาหารไทยแน่นอน ที่ไปกิน เหมือนพวกร้านอาหารฝรั่งอืม คือน้องมันทำเมนูค่อนข้างที่แบบว่าอเมริกันหน่อย บาร์บีคิวซี่โครงแบบหลุดเป็นชิ้นอย่างเงี้ยอืมดี อืม อร่อยฮะ กลิ่นเครื่องเทศแต่ผมว่ามันเค็มไปนิดนึง อาจจะเค็มด้วยเกลืออะไรอย่างเงี้ยฮะ อืม อืม ใช้ได้ กินตอนเช้า ถ้าทำงาน นะฮะแน่นมาก อืม ไม่รู้มันจะขายแผ่นเท่าไหร่นะ มันไม่ได้แห้งจนเกินไปครับมันมีความแบบ ฉ่ำน้ำอยู่อืม อืม อืม ก็ ขอบคุณน้องเพียวด้วยครับที่ทำมาให้ชิม เดี๋ยวผมแท็กน้อง ในโพสต์ Daily Life นี้เลยแล้วกัน นะฮะ ขอบคุณมาก สั่งกินกันก็จุ๊บๆ